สวัสดีค่ะ
อยู่
ขอต้อนรับเข้าสู่กาแฟกกอกนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย แนะนำตัวหน่อยว่าเป็นผู้ใดเนี่ย เป็นผู้ใดเนี่ย
แม่ชิด
แม่ไอชีด
ชิดปากแปนละ
<laughs> กำลังถาวอีหยังเนี่ย ถาวอีหยัง
ถ้าเอาของฝาก
ถาวของฝาก <laughs> เมื่อกี้ถามหายังถามหาเอากาแฟแม่นโมเบะ
จ้า
กินกาแฟแล้วมันเป็นจังได
กับบำรุงขึ้นหลายก็เก่าอยู่
แมนวอ
แม่นจ้า
กินแล้วมันไข้จังไดเบะ
ใครไปไสก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่เมีย
ห่าน และอันใดอีกบัดนี้ฮะแข้งขามันดีขึ้นบ่เบะ
ดีขึ้นอยู่สุอย่างอยู่
โอ้แมนบอกกินดีอยู่เด้เนาะ
จ้า
โอ้ สมกับแล่นมาหาหักลืมเอากาแฟมา <laughs> พากัน อันนี้นะพี่อ้อมนะมาจากกรุงเทพนั่งเครื่องบินมา หนูเขามาจากสกลขับรถมา แล่นมาตั้งใจเอาของมาให้เบ้นี่แหละค่ะพี่ชิดเราบ่ได้ฮู้ได้ค่ะมาเซอร์ไพรส์
ดี
เพิ่นสั่งอยู่ว่าหาเอากาแฟมาฝากเบ้ค่ะ10 กล่อง วันนี้ละกาแฟเราบ่ได้ติดรถมาก็เลยมา ยามกันซะก่อน มาเบิ่งเฮือนไว้ก่อน เพิ่นได้โทรมาบอกอยู่บ่
มีแต่ว่าสิฝากของมาให้
โอ้
หางบ่บอกมือบอกเว้น
โอ้บ่ว่าเอามาเซอร์ไพรส์อีเบะเพิ่นเนาะ บ่คือนอนลูกชายบ่เบะ คือนอนอยู่บ่
นอนในบ้าน
ฮะ
มีบ้านสองหลังหลังหนึ่งอยู่ในบ้าน
โอ้
พ่อก็นอนอยู่นี่กับลูกชายผู้ใหญ่อ้ายบักนั่น
ค่ะ
แม่ก็นอนเฮียนผู้เดียว
โอ้โอ้แม่ไปนอนเฮือนอีกหลังนึง
จ้า
โอ้อันนี้ละมาเฝ้าเฮือนถ่าเพิ่นซื่อๆโอ
เออ มาเจียวเขาละบาดนี่ล่มรู้หลายบ่ลงไปเจียวน้ำพ่อ
้ พักเนาะพักเนาะ ยังบ่ได้ถือมา
แต่ว่าชิดกับคุ้มให้จ้างอยู่ดอกเขาเอาเงินไว้ให้2,000อยู่จ้างเด้อพ่อจ้างเด้อกระสันบ่จ้างบ่ให้เงินใส่อีกเดียวสั่นวันที่10วันที่28สิมาจอบเบิ่งอีกอยู่ว่าสั่นเขาว่า
เออ อ่า เออ เออ โอ้ เพิ่นสิมาอีกแม่นบ่
มาอีกตัวมาเรียกตั้งคือว่าสั่น
โอ้มาใส่สิทธิ์เนาะมาใส่สิทธิ์มาเลือกตั้งแปลว่ามื้อ28เพิ่นสิมายามอยู่ แม่นว่าเพิ่นสิมายามอยู่แม่นบ่
จ้า
โอ้ ขากแล้วได้ยังแล้วนี่นะ ลูทีน บำรุงสายตาอันนี้ก็ได้อันนี้บำรุงสายตา กับผลิตภัณฑ์อันนี้อันใหม่เลยเด้นี่เบะ
จ้า
ของใหม่เลยเด้นี่โอเคเคลียร์เนี่ยยาสีฟันน้ำเคยเห็นอยู่บ่ยาสีฟันเป็นน้ำ
บ่แล้ว
เขาเคยใช้ได้เป็นหลอดแม่นบ่
ตั้งแต่จีใส่อยู่แต่ผัดเคี่ยวหมากบ่ใส่ยาอันหยัง้
โอ เนี่ยละอันนี้เลยอันนี้นี่คัก
จ้า
เพราะว่ามันเป็นน้ำ เหยาะใส่แปรงสีฟันแล้วก็ยั่วเลยคันบ่เหยาะใส่แปรงสีฟันก็เหยาะจักหน่อยนึงแล้วก็บ้วนปากเลย แก้ปวดแขวรักษาแขวดีขึ้นอย่างนี้ตัว ของใหม่ของใหม่ ของใหม่ หากก็เคยเห็นแน่นี่ยาสีฟันน้ำน่ะ แม่นวะ
จ้า
โอ้ ต้องลองเด้อเบะต้องลอง ส่วนกาแฟเดี๋ยวสิเอามาส่งอีกรอบนึง
จ้า
คันบ่ได้มากับตัวอาจจะเป็นกล่องมาส่ง
จ้า
<laughs> เทื่อหน้าจังสิได้มายามเฝ้าหาร้านค้ากับบ่พอมื้อนี้ฮะเบ้เอ่ยเสียของมาต้อนกับบ่ได้หยังเลย เฮ็ดเวลาแท้ๆ ป้ากันงมทางมาได้นี่ค่ะ
เออก็ดีตัวมาพ่อแม่อยู่
ยังใครอยู่ยังได้มาเห็น ว่าสิโทรไปถามพี่ชิดอยู่ผัดหอยเดี๋ยวมันสิบ่เซอร์ไพรส์ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมคุณยายนะคะ แม่พิชิตนะคะ มากับพี่อ้อมบายมั่งมีนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ข้างซ้ายนะ
ค่ะ
นี่ปวดข้างซ้ายข้างซ้ายมันจะปวดเลยมองตัวหัวเขาเนี่ยมันขัดแห้ง
แม่น
เขาย่างเข้าไปเขาทำงานมันเลย
ค่ะ
มันก็ กินแฟกกอกไปเบิด ประมาณหากอง
ค่ะ
จะรู้สึก
เออ มันเป็นจังไดตา มันรู้สึกเป็นจังได
รู้สึกอยากเข้าปวดอยากเกินบ่ปวดบ่ยังเขาทำงานได้ก็บ่ค่อยปวดอะนะ
โอ้ มันดีขึ้นแม่นบ่กินกาแฟ โอ้
ค่ะ
ของเขาดีอีหลีเนาะ
แต่ว่าเขาดีอยู่
แม่นบ่
แม่น
โอ้ พี่ชิดเปิ้นฟังให้หนูนะเอามาส่งให้ตาอีกอยู่10กล่อง หนูหักบ่ได้ถือมา <laughs> หนูฟ้าวแห้งบะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวหนูสิส่งมาอีกเทื่อนึง มือสองมือนี่กับเดี๋ยวก็ฮอดค่ะตา เพราะว่าพี่ชิดเพิ่นสั่งมาอยู่ให้เอามาส่ง ให้เอากาแฟมาสู่ตากับยายกินเพิ่นว่าค่ะ ตากับยายกินดีเพิ่นว่าค่ะ
กินอยู่ ถ้าบ่ได้กินกาแฟมันเกี่ยวเขาสิเมื่อยอยู่
เอ้าบ่ได้กินเลยเป็นซีไม่เมื่อยเบิดเลยเด้เนาะ เดี๋ยวหนูส่งมาแล้วหนูแถมส่งมาพร้อม
ขั้นนั้น กินเข้าไปก็ยังมีกำลังทำงาน
โอ้ รีวิวจริง รีวิวจริงจากผู้ใช้จริงนะคะ ต้องสัมภาษณ์เลยว่าคุณตานี่เป็นผู้ใดเนี่ย เป็น
พ่อของชิดนะ
พ่อของชิดเออ <laughs> อันนี้พ่อกับแม่พี่ชิดนะคะ อันนี้คือคนที่ทานจริง ๆ นะ แม่นอตา
พ่อก็เป็นนายเก่ง
แท้ๆแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ไปใส่มาคุณตา ไปทางไหนมา
อ้าวเกี่ยวเขาเนี่ย
โอ้ ได้หลายอยู่บ่ค่ะ
ก็ได้หลาย พอหลายมัดด้วยนะให้เขา
อ๋อกันได้กาแฟแห่งสิมีแฮงกว่านี้เนาะ
ไม่แห้งกว่านี้อยู่
โอ้พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วบ่ได้ถือติดไม่ติดมือมานี่พลาดอีหลีเนาะ
ก็ เพราะว่ามันน้ำแอวมันสิมันก็จะเท่ากันนะมันบ่ใครจะปวดเท่าไหร่อะนะ
ค่ะ
ถึงมันจะปวดนี่เขาก็มันทำงานมันจะปวดว่ามันก็บ่แรงคือเก่าอะนะเพราะว่ากินเข้าไป
กินกาแฟแล้วหลับดีบ่ตา
รับอยู่
หลับอยู่ได้เนาะ
รับ
เมื่อยบ่
บ่
บ่เมื่อยเนาะ
แต่ว่ากินทางแค่แต่กินทั้งเช้าทั้งแลงนะ
โอ้ กะหลับคือเก่าแม่นบ่
หลับคือเก่า
เป็นทรงมีแฮงคือเก่าแม่นบ่
เช้าซองหนึ่งแลงซองก็หลับคือเก่า
โอ้ มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอีหลีเด้ นี่เห็นบ่ ผู้เฒ่ากินก็มีแฮง กินแล้วบ่เมื่อยเนาะตา โอ้ รีวิวจริงจริงๆ นะคะ ไม่ได้มีการนัดแนะใดๆ
เพราะว่าอันยาบำรุงสายตานี่
ค่ะ
สงสัยมื้อกล่องสุดท้ายนี่มันเบิดไปเครื่องกล่องมันปวดตานี่ สงสัยมันไหล
อ๋อ
สังเกตเบิ่งเจ้าของเลย
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตว่าตัวนี้คือสิไหล
มันต้องต่อเนื่องเรื่อยๆ เนาะ กิน
เกินต่อเนื่องไป คันได้กินต่อเนื่องบ่ขาดยากะอาจสิแจ้งขึ้น
แจ้งขึ้นเรื่อยๆ เนาะ อันนี้เอื้อยเพิ่นเอามาให้สามกระปุก
ค่ะ
สิได้กินแบบต่อเนื่องเลย
2 เม็ดก่อนนอนดูนะคะ
เพิ่มขนาด เพิ่มขนาด
ก่อนนอน
ก่อนนอน
ใช่ค่ะ แม่น ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ เพราะว่ากล่องนี้เอามาเพิ่มให้
มีหลายเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง
มีหลาย
แต่ว่า
ค่ะ
นอนกินเบิ่งมันเป็นจังได๋วะท่าน
แล้วมันดีเนาะ
ถ้ามันดีก็คือของเนี่ยเขาสิว่ามันดีแค่เดียวก็ดีไปเลย
แม่น
ต้องกินไปเรื่อย ซื้อมันสิรู้ซื้อของเจ้าของบางคราวบางคราวไปนะ
ค่ะ
ถ้าว่ามันเบิ่งสังเกตเบิ่งในตัวของกินยาชุดนี้ลงไปนี่ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ถ้าสังเกตเจ้าของเองเขาจะฮู้
ค่ะ
ถ้าเขากินไปแล้ว โอ้ย บ่ถือ มันกินลงไป 3 เม็ดมันถือ มันเคยมีอยู่
<laughs>
คนเป็นแผลตายเหรอ
แม่น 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 แม่น
มันบ่มีหรอก ผู้ที่ถือก็
ค่ะ
ไป
ใช่
ถ้าได้กินต่อเนื่องมันก็ดีขึ้นได้
แม่น มันสิอาการมันสิบ่งบอกเฮาโลดเนาะ
บ่งบอกเฮาทันทีว่า มันสายตาเฮาสิเปลี่ยนไปทันทีไป
แม่น
เห็นให้
มันจะค่อยๆ ปรับขึ้นไป
มันจะค่อยปรับไปเรื่อยคือว่า
แม่น แต่เมื่อกี้ยายเราเว้าก็ยังว่ามันแจ้ง กินแล้วคือเป็นตาใสตาแจ้งขึ้นแล้วเว้าหา
เดินแล้วไม่ล้ม
ตะกี้ว่าตำฮะตำห้านคู่มื้อนี่แหละว่าคือใสๆ แจ้งๆ ขึ้นแน่ กินไข่ วันนี้ได้กินต่อเนื่องแล้วมันก็สิแจ้งขึ้นเนาะเบ๊ะเนาะ เออ <laughs> บัดนี้เบิดปุ๊บแล้วโทรบอกลูกชายเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ ว่าจังซี่ ส่งอันบำรุงสายตากับส่งกาแฟมาเดี๋ยวนี้
มาเพิ่นแวะมานี่ เพิ่นพาลูกสาวไปเที่ยวว่ะ
แม่น
เนี่ยไปด้วยกัน ไปหนูไปด้วย
ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปส่งลูกสาวแล้ว ฮอดกกอกแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ เราฮอดกกอกแล้ว ไอ้จินน่ะ
ไปเที่ยวทะเล
แม่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด